สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เปิดประวัติไช่ อิง-เหวิน ประธานาธิบดีไต้หวัน ผู้หญิงที่ทำให้ไต้หวันพ้นวิกฤตโควิด-19 ในวิกฤตโคโรนาไวรัส เป็นโอกาสให้ผู้นำแต่ละชาติได้แสดงฝีมือของตัวเองในการแก้ไขปัญหา เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกับชาติไหนก็มีลักษณะคล้ายกัน คือปัญหาเรื่องของสาธารณสุขและเรื่องเศรษฐกิจ และหนึ่งในชาติที่ได้รับการยกย่องมากที่สุด นั่นก็คือไต้หวัน ไต้หวันนั้นนะครับ เป็นประเทศเล็กๆ ที่ห่างจากจีนเพียง 160 กิโลเมตรเท่านั้น แต่กลับสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสได้อย่างอยู่หมัด แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญได้คาดการณ์ว่าไต้หวันจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโรคโควิด-19 เนื่องจากการระบาดตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ชาวไต้หวันจะต้องเดินทางกลับบ้านเกิดกันมากที่สุดครั้งหนึ่งของปี แต่ทว่าณวันที่ 13 มีนาคม ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อเพียง 50 ราย และเสียชีวิต 1 ราย แม้ตัวเลขจะน้อย เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่น แต่ก็ไม่มีใครกังขาว่าไต้หวันจะปกปิดข้อมูล ทั้งๆที่เป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยง แล้วทำไมรัฐบาลไต้หวันถึงเอาอยู่ ส่วนสาเหตุนั้นนะครับ ก็เพราะไต้หวันมีผู้นำที่วางแผนและจัดการปัญหาล่วงหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไช่ อิง-เหวิน ประธานาธิบดีหญิงของไต้หวันที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และเธอก็เพิ่งได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง โดยมีคะแนนเสียงจากประชาชนสูงถึง 57.1% ในส่วนของประวัติการศึกษาของประธานาธิบดีหญิงไช่ อิง-เหวิน มีดังต่อไปนี้นะครับ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน จบปริญญาโทที่คอร์เนล มหาวิทยาลัยระดับไอวีลีกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยลอนดอน School of Economics ที่ประเทศอังกฤษ หลังจากเรียนจบนะครับ ไช่ อิง-เหวินทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยวิชากฎหมาย เธอพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะลงเล่นการเมือง และได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้นำประเทศในที่สุด สำหรับมาตรการในการรับมือโรคโควิด-19 ของผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็น่าสนใจมากๆ หน่วยข่าวกรองของไต้หวัน รู้เรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้ว่าเกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปี 2019 และเธอก็สั่งลดเที่ยวบินที่เดินทางจากจีนไปไต้หวันให้น้อยลง และคัดกรองคนที่เดินทางเข้าออกประเทศทันที และในช่วงปลายเดือนมกราคม จีนเริ่มมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นประมาณ100 กว่าคน ผู้นำหญิงคนนี้เธอตั้งหน่วย CECC หน่วยป้องกันโรคระบาด เพื่อออกกฎหมายเป็นกรณีพิเศษ จากนั้นนะครับ ในวันที่ 10 มกราคม ณ เวลานั้นที่ประเทศจีนมีผู้ติดเชื้อเพียง 198 คน ประเทศอื่นยังไม่ทันไหวตัวคิดป้องกันอันตราย แต่ไช่อิงเหวินได้สั่งจัดตั้งหน่วยงานป้องกันโรคระบาดที่มีชื่อย่อว่า CECC เพื่อออกกฎหมายเป็นกรณีพิเศษสำหรับวาระโรคระบาดโดยเฉพาะ เธอรู้ว่าอนาคตไวรัสชนิดนี้จะแพร่ระบาดอย่างแน่นอน จากนั้นนะครับ เธอได้มอบหมายให้เฉินจือจง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่เรียนจบปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์ เป็นผู้สรุปสถานการณ์ให้ประชาชนฟังทุกวัน พร้อมอธิบายถึงแนวทางของรัฐบาลด้วยว่า จะมีนโยบายล่วงหน้าอย่างไร เพื่อให้ประชาชนจะได้เตรียมพร้อมรับมือถูก ในวันที่ 24 มกราคม จีนมีผู้ติดเชื้อเกิน 1,000 คน ทำให้ไต้หวันเห็นภาพแล้วว่า อีกไม่นาน จีนจะต้องการนำเข้าหน้ากากอนามัยอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับ ไต้หวันจึงสั่งระงับการส่งออกหน้ากากอนามัยทุกประเภททันที และเป็นประเทศแรกของโลกด้วย เพื่อต้องการให้ประชาชนของไต้หวัน ได้เข้าถึงหน้ากากอนามัยทั่วทุกคนก่อน ถ้ามีเหลือถึงจะส่งออก ซึ่งในขณะนั้นนะครับ ไช่ อิง-เหวินโดนประณามว่าเลือดเย็น หลังสั่งห้ามส่งออกหน้ากากอนามัยให้จีนและประเทศอื่นๆ เพราะต้องการกักตุนหน้ากากอนามัยไว้จำหน่ายภายในประเทศ ช่วยเหลือพลเมืองตนเองให้ได้มากที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้ว บททดสอบนี้บ่งบอกว่าไช่ อิง-เหวินเลือดเย็นหรือเด็ดขาด ก็สุดแท้แล้วแต่สายตาจะมอง หลังจากหยุดส่งออกหน้ากากอนามัย ไช่ อิง-เหวินร่วมกับออเดถังแฮกเกอร์อัจฉริยะสาวข้ามเพศวัย 38 ปี รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลที่อายุน้อยที่สุด สร้างแอปพลิเคชันสำหรับซื้อหน้ากากแบบ interactive กล่าวคือ ไต้หวันต้องการให้ประชาชนเห็นความโปร่งใสว่าหน้ากากที่ผลิตมาจากโรงงาน กระจายไปขายที่ไหนบ้าง รัฐบาลจึงจัดทำแอปพลิเคชันให้มี list ของร้านขายยา และจุดจำหน่ายทั้งหมดในประเทศ อัปเดตแบบเรียลไทม์ว่าแต่ละร้านมีหน้ากากเหลืออยู่เท่าไหร่แล้ว ประชาชนจะได้รู้ว่า ถ้าจะต้องการซื้อหน้ากากควรจะไปซื้อได้ที่ไหน หลังจากนั้นนะครับ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ไช่ อิง-เหวินได้ออกกฎหมายให้โรงพยาบาลและคลินิก สามารถเข้าถึงข้อมูลการเดินทางไปต่างประเทศของคนไข้ได้ 100% เพื่อป้องกันกรณีพวกที่แอบเดินทางไปประเทศสุ่มเสี่ยง แล้วอาจจะเป็น super spreader หรือผู้ติดเชื้อรายเดียวที่ทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายเป็นวงกว้าง นำเชื้อมาแพร่ให้กับคนในประเทศได้ นอกจากนี้นะครับ รัฐบาลไต้หวันยังได้ออกกฎหมายสำหรับพลเมืองที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ให้กักกันตัวเองเป็นเวลา 14 วัน ผู้ใดที่ฝ่าฝืนละเลยการกักกันตัวเองเป็นเวลา 14 วัน จะถูกปรับเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 1 ล้านบาท ในส่วนของภาคธุรกิจนั้นนะครับ ทางรัฐบาลไต้หวันก็ไม่ได้ละเลย รัฐบาลได้ดึงงบกลางราว 2.4 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 77,000 ล้านบาท เข้ามาพยุงธุรกิจที่กำลังลำบาก อย่างเช่นบริษัททัวร์เอเจนซี่ที่ได้รับผลกระทบหนักมาก เพราะเมื่อลูกค้าไปเที่ยวไม่ได้ ทางบริษัทก็ต้องคืนเงินให้กับลูกค้า แต่โรงแรมหรือตั๋วเครื่องบินที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว ไม่สามารถเอาเงินคืนได้ ดังนั้นนะครับ ทางรัฐบาลไต้หวัน จึงจ่ายเงินชดเชยให้บริษัททัวร์เหล่านี้ตามสมควร หลังจากความพยายามของรัฐบาลไต้หวัน ป้องกันไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเข้าประเทศเพิ่มเติมได้แล้ว จึงออกนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยมีการให้คูปองร้านอาหาร ตลาดนัดกลางคืน และธุรกิจต่างๆ เพื่อไม่ให้บรรยากาศซบเซา รายได้จากต่างชาติอาจจะลดลง แต่อย่างน้อยธุรกิจในประเทศก็สามารถหมุนเวียนได้ ผู้คนกล้าออกมาซื้อของหรือทานอาหารนอกบ้าน เพราะมั่นใจในความปลอดภัยว่าทางรัฐจะไม่เอาผู้ติดเชื้อเข้ามาเพิ่มในประเทศอย่างแน่นอน โดยที่ประเทศไต้หวันนั้นนะครับ มีประชากรทั้งหมดประมาณ 23 ล้านคน แต่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้มีอัตราที่จะแพร่เชื้อเฉลี่ยวันละ 1 คนเท่านั้น ล่าสุดนะครับ มีผู้ติดเชื้อ 348 คน อัปเดตช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 3 เมษายน ด้วยกฎหมายและนโยบายต่างๆ ที่ประธานาธิบดีไช่ อิง-เหวิน งัดออกมาแก้สถานการณ์ ทำให้ณเวลานี้นะครับ ไต้หวันได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสมากที่สุดในโลก โดยประชาชนชาวเน็ตของไต้หวันได้กล่าวสดุดีว่า พวกเขาตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีได้อย่างถูกคนจริงๆ นับว่าระบบการจัดการที่ดีทำให้เธอได้ใจประชาชนชาวไต้หวันไปเต็มๆเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Workpoint News Mr. Band และ Post Today ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ